สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีความโชคดีมาฝากทุกๆคนค่ะ นะคะ วันนี้นะคะจะให้มาดูดอกของต้นว่านนางกวักค่ะ ทุกคนคะหยาดปลูกต้นว่านนางกวักมาประมาณ 5-6 ปีนะคะไม่เคยเห็นดอกของน้องเลยแต่วันนี้น้องออกดอกซึ่ง สายมูทั้งหลายเนี่ยจะเชื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะถ้าเมื่อใดที่ว่านนางกวักออกดอกนะคะเขาจะกวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทองมาให้กับผู้ที่ปลูกผู้ที่ดูแลนะคะคนในบ้านเรือนคนในร้านค้านะคะให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูดอกของน้องนะ น้องจะออกตรงนี้ค่ะเห็นไหม นี่นะนี่นะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกน้องจะออกเป็นแบบช่อตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะซึ่งต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่ที่สุดนะคะในบ้านที่ปลูกไว้ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ไม่ได้ปลูกขายนะคะแต่ปลูกไว้เพราะว่าทำให้บรรยากาศของบ้านของร้านเนี่ยดูร่มรื่น นะก็จะปลูกไว้แบบนี้เลยนะคะส่วนตัวของว่านนางกวักเองเนี่ย เป็น ไม้ที่ปลูกได้ง่ายมากนะคะจะชอบในส่วนของดินที่ชื้นแฉะ นะ เราก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะวันนี้เนี่ยออกดอกก็ถือว่าเป็น เรื่องที่โชคดีมาก เขาบอกว่า ให้นำเอาผ้าแพรสามสีมาผูกรับขวัญแบบนี้นะคะแล้วก็จุดธูป9ดอกพร้อมกับน้ำเปล่า1แก้ว ตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจบุญบารมีของว่านนางกวักนะคะช่วยดลบันดาล โชคลาภนะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภมาให้นะคะ นี่นะนี่นะ ซึ่ง การ ขยายพันธุ์ของนางกวักนะคะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเมื่อนางกวักแตกหน่อออกมานะเราก็จะนำหน่อนะคะลงมาเพาะไว้ในกระถาง ไว้ใน แยกเป็นกระถางแบบนี้เลยนะคะจะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวจะแยกเป็นกระถางลงแบบนี้ เรียงไว้แบบนี้เลยนะคะ กระถางเก่าที่บ้านมีเยอะมากเพราะว่าที่ร้าน ขายของแต่งบ้านแต่งสวนขายพวกกระถางอยู่แล้ว นะก็เลยจะแยกหน่อของนางกวัก นะคะสำหรับร้านค้าเขาก็จะเชื่อในเรื่องของ นางกวักเนี่ยช่วยกวักลูกค้าเข้ามาอุดหนุนที่ร้านนะคะกวักลูกค้าเข้ามาซื้อของที่ร้านเยอะๆนะคะเนี่ยค่ะจะสังเกตว่าอยากจะแยกหน่อออกลงกระถางไว้นะคะ บางต้นต้นเล็กๆเรามีอะไรเราก็ลงไว้ นี่ ตรงนี้เป็นแก้วน้ำที่ เป็นแก้วดิน แก้วน้ำที่ทำจากดินนะคะ มันน่ารักดีก็เอามาแยกลงแบบนี้นะ หรือจะใส่เป็นกระบอกนะคะ มีดินเลน ดินโคลน ใส่ไว้นะ นี่นะ นี่ค่ะ เขาก็จะแตกแบบสวยงามแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะคะ นี่ จะแยกไว้ ตั้งไว้หน้าบ้านหน้าร้าน ให้เขากวักลูกค้า เข้ามาซื้อของที่ร้านเยอะๆนะคะ วันนี้ก็เลย เห็นดอกออก ก็เลยเอาความโชคดีมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครได้ชมคลิปนี้อยู่นะ ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอกับ ว่านนางกวักนะคะ ขอโชคขอลาภขอเงินขอทอง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เราจะได้โชคได้ลาภ จากว่านนางกวักหรือเปล่า เพราะว่า โบราณเขาจะเชื่อนะคะว่า เมื่อใดที่ว่านนางกวักออกดอกเนี่ย เขาจะนำโชคนำลาภมาให้ ขอลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ <laughs> รอบนี้ขอลาภก้อนใหญ่ๆนะ ที่ผ่านมาก็ได้โชคได้ลาภตลอด นะคะ แต่รอบนี้ที่พิเศษคือ ต้นนางกวักออกดอกปลูกมา 5-6 ปี เพิ่งเคยเห็นดอกครั้งนี้ครั้งแรก นะคะ เพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้ก็ ขอให้ รวยรวยรวยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ